สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว 3 ฮานอยวันที่ 8 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม ตาม 3 ฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ 3 3 3 3 มาอยู่นะครับ แต่ว่านะเป็นฮานอยสุดท้ายเลยนะ พิเศษไม่มา ปกติไม่มี VIP นะครับ เข้าเป็นตัวเน้น 3773 รอบสุดท้ายเลย เข้าอยู่แต่ว่าเข้าเป็นรอบสุดท้าย ตามกันต่อครับผม3 ฮานอยวันนี้ขอให้มี0มาแล้วกัน ขอให้มี0มานะครับ ก็จะมี05 06 08 07 04 02 01 แล้วก็ 09 ไม่มีแต่ 03 กับ 00 ผมไม่มา 03 วันที่ 8 จะเป็น 8 หรือเปล่าเนี่ย จะจับ 8 ก็ได้นะทุกคน ตัวเน้นนะครับก็จะมี 08 05 06 08 แล้วก็ 04 รอบที่เน้นขอเน้นปกติ ปกตินะครับ พิเศษไหม ไม่ดีกว่าเอา VIP ดีกว่า ขอเน้นปกติกับ VIP นะครับผมนะ3 นอยวันนี้ก็ขอให้มี0มาแล้วกันเนาะ เข้าแล้วขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกัน เรียบร้อยครับผมนะจบไปแล้วสำหรับฮานอยนะครับ สูตรเม็ดเดียว ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ